ครับผมบอสนะครับจาก PB รถบ้านเกรด A by PB USED CAR นะครับวันนี้มาเจอผมตรงเรื่องครับผมราคาโดราคาดีจับต้องได้ไหมครับวันนี้ครับถ้าใครต้องการหารถ SUV สภาพสวยๆสภาพเทพๆวิ่งน้อยด้วยและรถบ้านมือเดียวด้วย HRV คันนี้นะครับผมว่าตอบโจทย์แน่นอนตัวนี้นะครับเป็นตัว E นะครับผมเป็นตัว HRV นะครับผมแล้วบอกได้เลยรถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้ซื้อสดไม่มีแวตด้วยและราคาบอกเลยโคตรเล้าถูกกว่า Vios อีกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นอยากรู้ใช่ไหมปี15มันดียังไงมาครับผมเพื่อนๆคันนี้สีเทาขอบอกเลยสีเนี่ยสวยมากเห็นไหมสวยคือสีเทาตัวนี้เป็นสีออกใหม่ของตัว HRV ที่ออกมาตอนรุ่นนั้นเลยสังเกตครับมันจะเป็นยิบยิบเนี่ยเป็นเมทัลลิกยิบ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 สีพวกนี้นะครับโอ้โหสวยกิ๊บเดิมเกือบทั้งคันใช้คำนี้เลยดีกว่าไฟนะครับผมด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับนี่มี multi ตรงนี้2ดวงสวยบอกได้เลยมีไฟตัดหมอกพร้อมนะครับผมทะเบียนกรุงเทพนะครับ9854หวยมันต้องเข้ามาแน่นอนคือสีตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยใครเห็นก็บอกสวยคือตากแดดเนี่ยบอกได้เลยครับดอกสีแบบเทานิดๆพออยู่ในร่มเนี่ยสีดำเลยสวยเลยอ่ะและเนี่ยกุญแจรีโมทมี2ตัวให้ครบทุกอย่างกุญแจตัวนี้นะครับเป็นกุญแจอัจฉริยะมันหมายความว่าไงครับมันหมายความว่าสมมุติในกรณีที่ว่าเราเข้ามาที่ประตูใช่ไหมครับเรากุญแจใส่ไว้ในนี้ กดนี่ ล็อก กดตัวนี้ เป็นไงล่ะครับเปิดปิดโดยที่ว่าเราไม่ต้อง กดรีโมทเลยก็ได้ใช้ตัวนี้ได้เลยและกุญแจตัวนี้มี immobilizer เรียบร้อยแล้วด้วยหมายความว่าเป็นกุญแจฝังไมโครชิปอ่ะมาดูดีกว่าล้อแม็กขอบอะไรเอ่ย ล้อแม็กขอบ17โหแต่ยางดูดีอยู่เลยนะมีชาติตระกูลนะโอเคเลยยางยังดูใหม่อยู่เลยเยี่ยมเลยมีกระจกมองข้างไฟเลี้ยวด้านนี้ครับนี่โอ้โหเล็กๆดูเท่อะกันสาดด้านข้างพร้อมครับผมด้านนี้ HRV เนี่ยบอกได้เลยว่าตอนที่ออกมาเนี่ยเขาทำตลาดมาเนี่ยผมชอบมากนะครับเขาแบ่งระหว่างที่ว่ารถใหญ่กับรถขนาดเล็กคืออยู่ระหว่างกลางและมันเป็นรถที่สวยมาก คันนี้เอาบอกเลยดีกว่าตัวนี้มันเติม E85 ได้ด้วยเติมทั้ง E เรียกว่า 91 95 E20 E85 ได้หมดประหยัดน้ำมันดีไหมล่ะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยตัวนี้นะครับผมตามโปรโมชั่นราคาเลยที่ 589,000 มาจาก YouTube ลด 10,000 เหลือที่ 579,000 ยังไม่พอครับตัวนี้นะเขาบอกกันเลยว่าจัดได้เกินครับจัดได้เกินถึง 600,000 กว่าเลยแต่ผมขายเท่านี้แหละพอแล้วซื้อสดไม่มีแวตยังไม่พอครับมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังครับตัวนี้นะครับซื้อเลยผมให้ไปเลยครับรับงานเครื่องเกียร์เอาไปเลย2ปีเต็มๆยังอีกครับผมคันนี้นะครับผมยังมีบริการฉุกเฉินฟรี1ปีเต็มรถฉุกเฉินคืออะไรครับอย่างเช่นรถมีปัญหาเข้ามายกให้น้ำมันหมดเข้ามาเติมให้แบตหมดเข้ามาจำให้อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศครับซึ่งที่ PB มีให้ด้วย ดีไหมล่ะให้เยอะขนาดนี้แล้วขอบอกเลยว่ามีคันเดียวในโชว์รูมด้วยนะอย่างเงี้ยมาดูความสวยงามต่อดีกว่าแน่นอนครับตัวด้านนี้มันจะมีกล้องมองหลังด้านนี้ด้วยนี่กล้องมองหลังอยู่ด้านนี้ครับผมกล้องมองหลัง เปิดนะครับจะเป็นระบบปุ่มสัมผัสครับผมเปิดปุ๊บจะเป็นโช้คอัพคู่หน้า นี่ครับดูความสวยงามอยู่นะตรงนี้โอ้โหกิ๊บมากครับผม ส่งประกวดต้องส่งประกวดอย่างเดียวเลยโอ้โหสวยนี่ครับเขามีพรมตัวนี้ให้ด้วยพรมของลูกค้านะครับเราไม่เคยถอดนโยบายของ PB คือ มายังไงไปอย่างนั้น นี่ครับก็จะเป็นของตัวพวกอะไหล่เนี่ยพวกล้ออะไหล่อยู่ด้านนี้หมดเลยครบเลยครับสวยงามคือ อยากได้รถสวยมือเดียวคันนี้ผมว่าตอบโจทย์แน่นอน HRV เป็นเครื่อง iVTEC เรียบร้อยแล้วด้วย โอ้ สีเนี่ยผมชอบมากครับที่เป็นเม็ดยิบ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  เห็นในคลิปนะครับว่าสวยนะตัวจริงผมว่าสวยมากมาดูห้องเครื่องดีกว่าทรงสวยแล้วเนี่ยห้องเครื่องต้องสวยด้วย แหม บอกได้เลยว่าได้ไปคุ้มเพราะอะไรไหมครับ Vios ป้ายแดงตอนนี้นะครับออกห้างนะครับเอาตัวต่ำๆเลยนะครับ 600,000 กว่าบาทอันนี้รถออกห้างจะเป็นล้านอ่ะเหลือแค่ 500,000 กว่าบาทอ่ะคุ้มกว่าไหมล่ะแล้วปีไม่ลึกเลยปี15เองอ่ะ รับประกันเครื่องเกียร์2ปีด้วยโอ้โหคุ้ม นี่ครับ สภาพน็อตเนิร์ดยังไม่มีแกะไม่มีแงะเลยครับสวยกิ๊บ สวยกิ๊บเลยครับผม โอ้โห ดูดีไม่ชาติตระกูลเดี๋ยวผมซ้ายดูเดี๋ยวเป็นไงบ้าง อ๋อเป็นระบบปุ่มสตาร์ทด้วยนะครับผม โอเค วิ่งมาเท่าไหร่ดูก่อนสิ โห วิ่งมาแค่ 98,000 โลบ้าไปแล้ว เฉียบเครื่องนิ่งเงียบ สมบูรณ์แบบปะดูภายในดีกว่า มาครับ มาเรามาเปิดเลยดีกว่า พึบประตูเปิดมันได้กว้างมากเลยบอกได้เลยมีนี่ครับ scuff plate ด้านนี้นี่ ระบบไฟฟ้านะครับอยู่ด้านนี้หมดเลย central lock นะครับกระจกไฟฟ้าด้านนี้หมดเลยเบาะหนังนะครับผมด้านนี้ และนี่นะครับจะให้ดูนิดนึง ผมสูง177หนัก78หัวไม่ติดนั่งสบายมากครับเข้ามาเนี่ยตัวเบาะเนี่ยออกแบบมากระชับตัวพอสมควรเลยและนี่ครับฟังก์ชันการใช้งานเขามีระบบ Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วมี multifunction นะครับรับสายตรงพวงมาลัยได้เลยจอนะครับเป็นของตัวนะครับผม touch screen นะครับผมแอร์เนี่ยเป็นระบบของดิจิตอลนะครับสามารถเป็นระบบ touch screen ได้เลยโอ้โหแอร์โคตรเย็น วิ่ง 98,000 โลอ่ะแล้วนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูแหม อยากอวดจริงๆเลยคันนี้ต้องอวดต้องอวด นี่ครับ เข้าศูนย์ตลอดเวลาเลยครับผมนี่วิ่งให้เขาต่อไปก็คืออีก 107,548 นี่เพิ่ง 98,000 เองของ Honda ด้วยแล้วก็รู้ไหมครับคันนี้เนี่ยพิเศษตรงไหนรู้ไหมครับ คันนี้นี่ประกันภัยชั้นหนึ่งยังมีอยู่ด้วยนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งหมดเดือนสิงหาคมนะ โอ้โหเรียกว่าถ้าซื้อสดเนี่ยโหแพ็กเกจเลยอะ พวงมาลัยหนังจับสบายครับ ตัวนี้มีที่ส่องคนขับ ที่ส่องคนนั่งมี โอเคเลยแอร์แบ็กคู่หน้า ABS พร้อม และตัวของตัวพวกจุกจุกจิกจิกไม่ว่าเป็นที่ใส่ของอะไรต่างๆเนี่ยผมชอบ Honda อยู่แล้วแม่งใส่ของเยอะมากที่ใส่ของด้านนี้เยอะแยะไปหมดมีตรงนี้ด้วยครับเบรกโฮด้วยอ่ะเหมือนพวก BM Benz น่ะ โอ้โหด้านนี้อ่ะแล้วก็ด้านล่างก็จะมี HDMI ต่อไอ้ HDMI มี USB อะไรประมาณนี้ครับเครื่องเสียงก็อยู่ด้านนี้หมดเลย โอเค เรียกว่า Entertainment เนี่ยเขามีครบ นั่งหน้าเนี่ยสังเกตได้อีกนิดนึง ตัวนี้จะมีปุ่ม Econ เนี่ยนะครับ เป็นปุ่มของตัวที่ว่าเรียกว่าเราคันเนี้ยประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว แล้วมีตัวนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันก็เพิ่มอีกเนี่ยฮะ Econ Mode ตัวนี้มีป้องกันล้อลื่นไถลด้วย นี่โหความปลอดภัยเขาสูงมากนะบอกได้เลย เดี๋ยวผมนั่งหลังให้ดูดีกว่า นั่งหน้าว่าโอเคนะ นั่งหลังดีกว่า คือราคาเขาลดจะเป็นล้านนะครับ แล้วเรา นี่ครับเวลาเปิดด้านหลังนี่ เปิดอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่แบบเฮ้ยประตูไปไหน อยู่ตรงด้านนี้ กว้างเกินอ่ะ โคตรกว้างนั่ง5คนได้สบายสบายเลยครับ โหสบายมาก แล้วก็ผมลืมบอกไป ไอ้ทางด้านหลังนี่ครับ เราสามารถนี่ครับ ปรับรูปแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยนี่ครับ เห็นไหมครับ ปรับรูปแบบมันหมายความว่าอะไรครับ ทั้งสองฝั่งเราสามารถปรับรูปแบบเนี่ยวางนอนเรียบได้เลย เรียกว่าเราสามารถทำเป็นที่นอนด้านหลังได้ด้วย ขนของเพิ่มขึ้นได้ด้วย ถ้าต้องการรถที่ขนของแน่นอน จับจ่ายใช้สอย 5 คนได้อเนกประสงค์ SUV นะครับ คันนี้ผมว่าตอบโจทย์ในราคา 500,000 กว่าบาท ปีไม่ลึกด้วย คุ้มมาก ผมบอกได้เลยคันนี้โคตรคุ้มเลย แน่นอนครับ คันนี้นะครับ ราคาดีรถบ้านมือเดียวประกันภัยชั้นหนึ่งก็มี รับประกันเครื่องเกียร์2 ปี และแถมว่ารถสวย สีเทาโอ้โหสวยกิ๊บ ฟรีดาวน์จัดได้เกิน 600,000 อีก ไม่มีแล้ว มาเถอะครับ ซื้อที่นี่เถอะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด subscribe ติ่งกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป รถผมจอดบนสุขาภิบาล 3 เลยซอยรามคำแหง159 มานิดเดียวเจนชมเขียวๆ PB รถบ้านเกรดเอเปิดทุกวัน9โมง6โมงครึ่งยังไงคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ